สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ AEC TAKE-OFF กับศิริอาภาคำจันทร์ค่ะ คุณผู้ชมคะผู้นำธุรกิจที่เป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้าง และวัสดุตกแต่งบ้านและสวนแบบครบวงจร นั่นคงเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจาก Global House ค่ะ วันนี้ Global House บริหารโดยบริษัทสยาม Global House จำกัดมหาชน มีผลดำเนินงานแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องนะคะ ที่สำคัญยังมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลด้วย ที่มุ่งเป็นช่องทางจัดจำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้าง และสินค้าตกแต่งบ้านและสวนที่ดีที่สุดในภูมิภาคอาเซียน รายการ AEC TAKE-OFF วันนี้นะคะ พาทุกท่านมาที่ศูนย์กระจายสินค้าวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ เพื่อพบกับคุณวิทูร สุริยวนากุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสยาม Global House จำกัดมหาชน เพื่อพูดคุยถึงกลยุทธ์ที่นำพาบริษัทแห่งนี้เติบโตสวนวิกฤตเศรษฐกิจไปพบกันด้านในเลยค่ะค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่กับคุณวิทูร สุริยวนากุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสยาม Global House จำกัดมหาชนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณวิทูร
สวัสดีครับ
วันนี้ก็รายการ AEC TAKE-OFF ต้องขอบพระคุณมากมากนะคะ ที่สละเวลาให้กับรายการค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็อยากจะมาขอความรู้กับคุณวิทูรค่ะในเรื่องของการทำธุรกิจในปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันนี้ก็เศรษฐกิจต่างๆ ก็ค่อนข้างผันผวนนะคะ แต่ว่าธุรกิจของ Global House ยังมีการเติบโตอย่างแข็งแกร่ง เราก็เลยอยากจะขอทราบเกี่ยวกับกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจในปัจจุบันค่ะ ว่าตอนนี้ Global House มีการดำเนินธุรกิจยังไงบ้าง แล้วก็มีกลยุทธ์ยังไงบ้างค่ะ
จริงๆต้องบอกว่า เอ่อเศรษฐกิจหรือความผันผวนเนี่ยมันมีตลอดเวลา
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามากหรือน้อยต่างกันเท่านั้นเองนะครับ สำหรับ Global House เนี่ยเราเปิดดำเนินการตั้งแต่ปีแรกก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ
ค่ะ
ต้มยำกุ้ง
ค่ะ
พอเปิดมาปุ๊บเราก็เจอเลยต้มยำกุ้งนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นเราก็เราไม่ได้กระทบมากถึงขนาด เพราะว่าเราไม่ได้กู้เงินตราต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
เราก็พยายามจะดูตัวเลขว่า ยอดขายขนาดเท่าไหร่ที่เราเอาตัวรอดนะครับ เราก็สามารถรอดมาได้
ค่ะ ค่ะ
พอรอดมาได้ปุ๊บเราก็มองว่าเราน่าจะขยายต่อ พอ business model ตอนนั้นเราคิดว่ามันใช่แหละ เพราะขนาดเกิดต้มยำกุ้ง เราก็ยังรอดมาได้
ใช่และเติบโตด้วย
นะครับ แล้วเติบโตด้วย เราก็เลยขยายสาขาที่สองเนี่ยไปขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
เมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ค่ะ
เราเปิดขอนแก่นช่วงมกราปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ก็เป็นอะไรที่เป็นไปตามที่เราคาดเอาไว้ก็คือ ก็ผลตอบรับก็ดี พอดีปุ๊บเราก็ขยายต่อละ ช่วงแรกๆเราจะขยายช้าหน่อยปีสี่เจ็ดเอ่อปีสี่เจ็ดเราไปขยายที่อุดรธานีนะครับ
ค่ะ
ปีสี่เก้าปุ๊บเราก็ไปที่เชียงใหม่ละ ห้า ห้าศูนย์ระยองห้าหนึ่ง ก็มาที่ชลบุรีแล้วก็นครปฐม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนั้นเราก็เริ่มเร่งละ เพราะว่าเงินทุนก็เริ่มมีแล้วก็เราก็มี
ค่ะ
partner ที่เป็นสถาบันการเงิน ที่ ดูแลเรามาสม่ำเสมอนะครับอันนี้ก็เราก็เลยเติบโตมาหลังจากนั้นในปีห้าสองเราก็เลยนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
พออยู่ในตลาดหลักทรัพย์หน้าที่ของผมก็คือต้องขยายสาขานะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ Global House เราเปิดไปดำเนินการไปแล้วเจ็ดสิบเจ็ดสาขาทั่วประเทศ เราก็ยังมีแผนขยายสาขาอยู่ การเติบโตเนี่ยต้อง เรียนให้ทราบว่าเรามีการเติบโตอยู่สองแบบ แบบหนึ่งก็คือการเติบโตโดย ขยายสาขา อันที่สองก็คือเติบโตจากสาขาเก่าของเรา
อืมค่ะ
คือเพิ่มยอดขายจากสาขาเก่าของเราถ้าปัจจุบันเนี้ยที่ไม่ได้ผ่าน
อืม
Global House ประมาณสัก สี่ห้า ปีเนี่ยนะครับพอผ่านไปจะเห็นรูปแบบสาขาใหม่ของเราเนี่ยเกิดขึ้นเราก็เริ่มรีโนเวทสาขาเก่าของเราเนี่ยตั้งแต่ปี
ค่ะ
หกสิบ นะครับจนมาถึงทุกวันนี้เราก็ยังรีโนเวทอยู่นะครับเพราะว่าเราคิดว่าใช้เวลาอีกสักสองปีเนี่ย สาขาเก่ารูปแบบเก่าเนี่ย จะไม่มีคนเห็นอีกแล้วเราเริ่มใช้ solar roof นะครับพลังงานสะอาดเนี่ยตั้งแต่ปีห้าเก้า
ค่ะ
เราติดพลังงานสะอาดครบทุกสาขา
ที่เป็นโควิดต่างๆ ก็ยังไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย มันเป็นเพราะอะไรอะคะ
จริงๆปีหกสามเนี่ยเป็นปีแรกที่เราได้รับผลกระทบโควิดนะครับผมจำได้เลยยี่สิบสามมีนาเนี่ยรัฐบาลสั่งให้ปิดร้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เราโดนปิดสะสมไปทั้งหมดเนี่ยสามสิบเจ็ดสาขา ตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภาพอมิถุนาเนี่ยก็เริ่มมาเปิดใหม่ และตอนนั้นต้องเรียนให้ทราบว่าเราก็ ตกใจเหมือนกันนะครับเพราะเราไม่เคยถูกปิดสาขามาก่อน
ค่ะ อืม
แต่ก็ไม่ใช่เราคนเดียว เป็นทั้งประเทศเป็นทั้งโลกนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
สิ่งเดียวที่ เราต้องทำวันนั้นก็คือมีสติ เราก็นึกถึงก่อนว่าเอาแล้วน้องๆที่โดนปิดสาขาจะทำยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยบอกว่าถ้างั้นน้องๆที่ไม่ได้มาทำงานเนี่ยเราจะให้เขากักตัวที่บ้าน เราจะจ่ายเงินให้เขา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คนที่สมัครใจที่จะมาอยู่ที่ร้านเพราะร้านมันต้องมีคนดูแลนะครับบางร้านเราจะขายทางออนไลน์ได้นะครับเราก็จ่ายเต็ม
ค่ะ ค่ะ
ก็ปรากฏว่าก็โชคดีก็คือรัฐบาลก็มาช่วย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือเราก็เติมให้
อืม
น้องไปก่อน แต่ว่ายังไงเราก็ต้องจ่าย
ค่ะ
เจ็ดสิบห้า ให้หมดไปก่อน เพราะรัฐบาลก็มาคืนทีหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องที่สองก็คือทางทีมผู้บริหารของเราเนี่ยเราก็ทำ scenario ตัวเลขว่าถ้าเกิดมันเกิด worst case เราถูกปิดมากขึ้นนะครับ หรือเราขายไม่ได้เลย เราจะสภาพเราจะเป็นยังไงนะครับ เอ่อเดือนมีนาเนี่ยเราทำ scenario เดือนเมษาเราทำ scenario ประมาณสักหกเคสนะครับ เคสที่เลวร้ายที่สุดนะครับ เราก็ ปรากฏว่าถ้ามันเลวร้ายที่สุดเนี่ยเราก็ยังพอเอาตัวรอด
อืม
นะครับ แต่โชคดีก็คือพอ เดือนมิถุนารัฐบาลก็ เปิดให้ดำเนินการ แต่ตอนนั้นเรารู้แล้วแหละว่าในปี
ค่ะ
หกสาม ยังไงเราก็ไม่ขาดทุน นะครับ
อืม
งั้นปี หกสาม เราก็ทำได้เกือบเท่าๆกับปี หกสอง นะครับ
ค่ะ
ก็กำไรไม่ได้โตนะครับ แต่ว่าเราถูกปิดไป สามสิบเจ็ด สาขา พอปี หกสี่ เนี่ยนะครับเราเปิดดำเนินการครบ แต่ว่าบรรยากาศ
อืม
โควิดเนี่ยก็ยังอยู่ เพราะว่า
ค่ะ
ผมจำได้พวกเรายังได้วัคซีนกันน้อยเข็มอยู่เลย
ไม่ครบใช่
บางคนก็ยังไม่ได้อยู่เลยนะครับ
ค่ะ
หกสี่ ก็ยังมีกระแส ตั้งแต่ต้นปีมาเลยนะครับ แต่ว่า เราก็มีการปรับ ปรับภายในของเรา แต่ว่าเราโชคดีที่เราทำ Digital Transformation เราเริ่มทำตั้งแต่ปี ห้าหก นะครับ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า เราก็ต่อยอดมาเรื่อยๆ จน ช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยนะครับ เรา เอาระบบเราขึ้นคลาวด์ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เราสามารถเห็นข้อมูล
อืม
แล้วก็พนักงานทำงานได้บางคนก็เขาสามารถ work from home ได้ ในเรื่องของการทำงานเนี่ยเราสามารถทำงานได้ตามปกติ
ธุรกิจเนี่ยยังสามารถเติบโตไปได้ดีแบบนี้นะคะก็แสดงว่าทาง
ครับ
Global House จะต้องมีจุดแข็งที่สามารถทำให้ธุรกิจสามารถเดินหน้าต่อไปได้จุดแข็งของ Global House คืออะไรคะ
จริงๆจุดแข็งเราเนี่ยเรามีข้อมูลที่เราเห็น generation ที่เปลี่ยน เราเข้าใจว่าลูกค้าตอนนี้พฤติกรรมลูกค้าก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ผมเล่าให้น้องอิงฟังก็คือ
ค่ะ
เรา renovate ร้านเราเนี่ยมันก็ทำให้ร้านเราเนี่ย มันเหมือนกับได้ร้านใหม่กลับคืนมา ก็ตรงกับ generation ที่กำลังจะเป็นลูกค้าใหม่ของเรานะครับ
ค่ะ
เราเห็น generation นี้ได้ยังไง เราเห็นจาก พนักงานที่ทำงานกับเราว่ามี generation ไหนบ้าง เราเห็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นสมาชิกของเราเนี่ย มี generation ไหนที่กำลังจะเข้ามาเป็น new customer ของเรา เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่า ธุรกิจเนี่ยมันจะต้องมีการปรับตัวนะครับ เราก็เริ่มปรับตัวเองก่อน
ค่ะ
นะครับ แล้วเราปรับเนี่ยเราปี หกสอง หกสามเนี่ยเราแนะนำเป็น digital store ถือว่าตอนนี้ดิจิตอลเนี่ยมันเป็น core ของธุรกิจเรา นะครับ
ค่ะ
เพราะเราก็ลงทุนทางด้านดิจิตอลเนี่ย มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่เป็นจริงเป็นจังนะครับ
ค่ะ
เรามีทีมโปรแกรมเมอร์ เรามีทีม เอส เอ เรามีทีมอะไรที่จะพัฒนาตัวที่เป็น อี อาร์ พี ของเราเอง แล้วก็ต่อยอด อี อาร์ พี ของเราไป ไปให้กับคนของเราทำงานง่ายขึ้น
ค่ะ
ต่อยอดไปให้ ลูกค้าของเราเนี่ยได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ระบบชำระเงินเรามีทั้งหมดทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code ลูกค้าสแกนเรา เราสแกนลูกค้านะครับ ต่างๆ พวกนี้มันเป็นเรื่องที่เราพยายามจะพัฒนามาเรื่อยๆ เรามีระบบ Payment ที่เราเชื่อมกับ เอ่อ เอ พี ไอ เชื่อมกับแบงค์นะครับ ก็ก็ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
คำว่าง่ายขึ้นของผมก็คือหลังจากที่งานสำเร็จแล้วเนี่ย ทางน้องๆที่ทำงาน support พวกบัญชงบัญชีอะไรพวกนี้นะครับ เขาเก็บตัวเลขได้โดยอย่างง่ายดาย เพราะว่าระบบเรามันเก็บแล้วก็ reconcile ให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ครับ
เห็นคุณวิทูลเล่าให้ฟังเรื่องของการที่ผู้รับเหมาเนี่ยสามารถมารับของที่ศูนย์กระจายสินค้า แล้วก็มีระบบคอยช่วยเหลือ
ครับ
แล้วก็นำไปส่งไปที่สาขาต่างๆ พอจะเล่าตรงนี้ได้ไหมคะว่าตรงนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งเหมือนกันของทาง Global House
เราเราไม่ได้เรียกว่าเป็นจุดแข็งนะครับ เราว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะทำ
ค่ะ อืม
คือเรามีศูนย์กระจายสินค้านะครับ
ค่ะ
เรามี vendor ผู้ว่าผู้รับจ้างเราที่จะต้องมาขนสินค้าให้เราไปยังสาขาต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
แนวความคิดของเราก็คือรถที่มาวิ่งกับเราเนี่ยนะครับ คุณไม่ต้องมารอที่ ดี ซี คุณสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรลงทะเบียนนะครับ ถ้ารับลงทะเบียนเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยก็สามารถใส่ราคาได้เลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าราคาเป็นราคาที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เป็นราคาที่เป็นธรรม รถก็จะถูกเรียกมา พอเรียกมาเสร็จเรียบร้อย รถก็จะมาเช็คอินที่ ป้อมยามนะครับเขาจะได้ใบว่าคุณจะไปขนอะไร
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อย
อืม
เวลารถขึ้นสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย รถคันนี้ก็สามารถเอาใบขนเนี่ยไปสแกนเติมน้ำมันได้
ค่ะ
นั่นหมายความว่ารถที่มาวิ่งกับเราเนี่ย คุณเอาคนขับรถ กับรถมาเท่านั้นก็พอแล้ว นะครับเพราะว่า
ค่ะ
เวลาที่รถไปถึงสาขาแล้วเอาสินค้าลงเนี่ยนะครับ เมื่อลงเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ทางระบบเราจะทำการชำระเงินให้ทันทีนะครับ ชำระเงินผ่านโอนเข้าบัญชี ก็คือถ้าคุณมีรายการค่าสินค้าไอ้ค่าน้ำมันก็จะหักค่าน้ำมัน แต่ถ้าไม่มีก็ได้รับเต็มโดยที่ไม่มีระบบวางบิล
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมเริ่มต้นทำ Global House เนี่ยมาตั้งปี สี่สิบ
ค่ะ
ตั้งแต่ยังไม่มีระบบ ดิจิตอลที่ทันสมัยขนาดนี้มีแค่โปรแกรมบัญชีใช้เท่านั้นเอง
ค่ะ
เราก็ไม่มีระบบวางบิลแล้ว
พอมาเล่าถึงไม่มีไม่มีวางบิลแล้ว แล้วก็แถมมีศูนย์กระจายสินค้าที่ใช้ระบบดิจิทัลที่น่าสนใจมากๆ
ครับ
ทีนี้เนี่ยก็อยากจะขอรบกวนคุณวิทูลนะคะ ช่วยพาเราไปดูศูนย์กระจายสินค้าหน่อย
ยินดีเลยครับครับผม
นะคะได้ค่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับศูนย์กระจายสินค้าวังน้อยกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์กระจายสินค้าวังน้อยนะคะ เดี๋ยวดิฉันและก็คุณวิทูลนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมกันค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่รถซัพพลายเออร์นะครับนำมานำสินค้ามาส่ง
ค่ะ
ซึ่งพวกนี้เขาจะจองคิวมาล่วงหน้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสังเกตว่ามาถึงปุ๊บก็ลงสินค้าได้เลยถ้าเป็นสินค้าที่ ที่จะไปสาขาไหนพวกนี้เขาก็จะมีระบุไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว
แล้วการที่เราจะคิดครบได้ขนาดนี้แสดงว่าคุณวิทูลก็คือต้องมาดูในทุกๆจุดเอง หรือเปล่าคะ
ไม่นะครับทีมงานก็ทีมงานก็ระดมสมองกัน
อ๋อแล้วเขาก็มารายงานว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ครับ เพียงแต่ว่าไม่ฮะคือเราก็ต้องมีส่วนร่วมด้วยก็ทำงานเป็นทีมมา
ค่ะ อืม
เพราะว่าเราเฮ้ยเราอยากได้แบบนี้ดีไหมอ้าวน้องๆเขาบอกว่าดีครับทุกคนก็ต้องช่วยกันเนี่ย
ค่ะ
line picking เราอยู่ตรงนี้ฮะ
Line picking ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ย น้องเขาจะหยิบตามจอที่บอกว่าให้หยิบกี่กล่อง
ค่ะ
แล้วหยิบใส่ถาดตรงเนี้ย
อ๋อสีส้มนี้
พอหยิบใส่ถาดเสร็จเรียบร้อยมันก็จะวิ่งไป station ว่า อันเนี้ยไปอยู่จอดอยู่ station ไหน
ค่ะ
station นั้นก็คือหมายว่าหนึ่งสาขาเนี่ยอย่างเงี้ยไปเองมันจะมีบาร์โค้ดติดไว้เพราะฉะนั้นพอวิ่งไปปุ๊บ ตัวสแกนรู้ปุ๊บมันก็จะบอกเลยว่าเลี้ยวซ้ายหรือว่าหรือตรงไป พอไปถึง
อ๋อ
station ที่บอกไปสาขานี้นะมันก็จะหยุด
อืม
คนไม่ต้องไป
ไปยก
จัดการแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือข้างในเนี่ยไม่ต้องเปิดไฟสักดวง
อืม
เพราะว่าเลเซอร์มันยิงถ้าเปิดไฟมากๆเนี่ยเลเซอร์อาจจะยิงแล้วมันเพี้ยนก็ได้
ค่ะ อ๋อ
อันนี้คือประหยัดไฟฟ้านะไอ้ตัวนี้เราก็ใช้ไฟจากแสงสว่างแต่หลังคาเราติด solar roof ไปด้วยข้างบนก็จะมีเฉพาะเราคิดว่าเราใช้ไฟเท่าไหร่แล้วก็ติดเท่านั้นโครงสร้าง structure ต่างๆเนี่ยเราออกแบบเองเพราะว่า เราจะรู้ว่าเราอยากได้ span ยังไงอย่างเงี้ย ทำยังไงจะไม่มาติดขัดในเรื่องของการเดินทางของสินค้า
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือศูนย์กระจายสินค้านะคะที่เราพาไปเยี่ยมชมดูน่าสนใจมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเรากลับไปฟังเรื่องของการลงทุนในอาเซียนกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่เราก็ได้เห็นศูนย์กระจายสินค้าที่ทันสมัยมากๆเลยนะคะแล้วก็น่าสนใจมากๆตอนนี้เรากลับมาพูดคุยกับคุณวิทูรอีกครั้งนะคะในเรื่องของการที่การไปเจาะธุรกิจในกลุ่มประเทศอาเซียนนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะคุณวิทูรคะตอนนี้อยากจะขอสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำธุรกิจในกลุ่มประเทศอาเซียนนะคะตอนนี้เรามีไปลงทุนที่ประเทศไหนบ้างคะ
เอ่อเรามีไปลงทุนที่ลาว
ค่ะ
พม่านะครับแล้วก็อินโดนีเซีย
ค่ะ
แล้วก็กัมพูชานะครับแล้วก็ในอนาคตก็จะเป็นที่ฟิลิปปินส์
ค่ะ ค่ะ
ครับทีนี้การลงทุนจะมีอยู่สองแบบ
ค่ะ
แบบหนึ่งก็คือเราไปเป็น partner เขาไปไปไป เจ วี เขานะครับก็คือลาวเนี่ยเราถือหุ้นอยู่ประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พม่าก็ใกล้เคียงกันนะครับ ที่ลาวกับพม่าเนี่ย owner เขา operate เอง เราก็มีน้องๆที่ส่งไปช่วยงานนะครับ ส่วนที่กัมพูชาเนี่ย อันนี้เรา operate เองนะครับกัมพูชาก็จะเป็นแบรนด์ของ
ค่ะ
Global House ไป ไปปักที่กัมพูชา
ค่ะ
เรา operate เองทั้งหมดนะครับ partner เราเขาก็ให้เรา
อืม
operate ส่วนที่อินโดนีเซียเนี่ยเราก็ไปคล้ายๆกับของ ลาวกับพม่าก็คือเราไปเป็นผู้ถือหุ้นนะครับปัจจุบันนี้ของ อินโดนีเซียเดปเปอร์วงกนันเขาเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนฟิลิปปินส์เนี่ยเราเพิ่ง sign contract ไป
ค่ะ
ก็คาดว่า ใน ปีหน้าเนี่ย ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรเราก็น่าจะได้เริ่ม ก่อสร้างสาขานะครับส่วนจะเปิดดำเนินการเมื่อไหร่นั้นก็ก็คงจะต้องรอดูอีกทีนะครับแต่ตอนนี้ก็เรา
ติดตาม ค่ะ
เริ่มสตาร์ทแล้วนะครับ
ค่ะ Global House ไปลงทุนในหลายประเทศเหมือนกันในอาเซียน อยากจะทราบวิสัยทัศน์ของคุณวิทูลว่าเรามองเห็นศักยภาพอะไรบ้างในกลุ่มในประเทศเหล่านี้คะที่ทำไมเราถึงไปลงทุนในลาวในเมียนมาในกัมพูชาค่ะ
ครับ จริงๆถ้าดูใน ตลาดแถวๆบ้านเราเนี่ย เราจะเห็นว่าการใช้ชีวิตนะครับหรือสิ่งปลูกสร้างเนี่ยคล้ายๆกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เวลาเราไปเนี่ยเรามีระบบ แล้วก็เราไปปรับตัวสินค้า ให้เข้ากับพื้นที่เท่านั้นเอง
ค่ะ
หลายประเทศนะครับอย่างที่เราไป อย่าง ลาวพม่ากัมพูชาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าที่ไปจากไทย นะครับหรือถ้าเป็นสินค้าที่
ค่ะ
import ก็เป็นสินค้าที่ import มาจากที่เดียวกันก็คือจากประเทศจีนเพราะฉะนั้นเราเอาตรงนี้เราก็สามารถแชร์กันได้ ในขณะเดียวกันที่เราไปจอยกับเดโปบังกุนันที่อินโดนีเซียเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคนอินโดนีเซียเดินมาเนี่ยเราก็จะไม่รู้หรอกว่าเป็นคนไทยหรือคนอินโด
อืมคล้ายคล้ายๆกัน
นะครับ ก็เป็นคล้ายๆกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น สิ่งปลูกสร้างที่อยู่อาศัยก็คล้ายๆกัน
อืม
นะครับ แล้วประเทศพวกนี้เขามีอัตราการเติบโต ค่อนข้างจะดี
แล้วการตอบโจทย์ลูกค้าในประเทศกับในอาเซียนนี่ต่างกันไหมคะ
จริงๆก็ ต่างกันนะครับ ต่างกันบ้าง เพราะว่าเราต้องไปปรับตัวเหมือนกันว่า
ค่ะ
พอเราไปสักหนึ่งปีเนี่ยเราก็พอจะรู้ว่าเอ้ยเราต้องปรับตัวยังไง ถ้าเราไม่ปรับมันก็สะท้อนออกมาว่า ยอดขายคุณจะลดลงนะ
ค่ะ
กำไรคุณจะลดลงนะ แต่เราโชคดีนะครับ
ค่ะ
เราไป ทุกประเทศเนี่ย partner เราเขาก็เก่งทุกคน
ค่ะ
ลาวเขาก็กำไร
ค่ะ
พม่าก็กำไรนะครับ เราไปเปิดที่กัมพูชา ตั้งแต่ปีแรกจนถึงวันนี้เราก็กำไรนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่มีที่ไหนที่ทำให้เรา
อืม
ต้อง ลำบากไปด้วยนะครับก็เราถือว่าเราโชคดีอยู่
ค่ะ อืม
ครับ
เอ่อส่วนตัวอิงเคยไป เยี่ยม Global House ที่กัมพูชาเหมือนกันค่ะเราใช้แบรนด์ของ
ครับ
Global House ที่กัมพูชาเลยใช่ไหมคะ
เราจดทะเบียนเป็น Global House Cambodia
อืมค่ะ
ครับ เป็น สาขาแรกที่เราไปปักป้าย Global House ก็คือที่กัมพูชา
ค่ะ
ครับ แต่ที่พม่านั้นเราใช้ Pro One Global ครับ เพราะว่า
ค่ะ
partner เราเป็น Pro One นะครับ
อืมแล้ว partner ของเราที่ลาวล่ะคะ
เป็น สุวรรณี
สุวรรณี
ครับ
อ๋อคือถ้าคุณผู้ชมไปที่ลาวเห็นสุวรรณีปุ๊บเห็นเอ่อโปรวันปุ๊บก็ให้คิดถึง Global House
ก็ ไปแวะเยี่ยม ก็ได้นะครับ ไป
ค่ะ
แวะเยี่ยมแล้วก็ไปอุดหนุนก็ได้นะครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไร
ค่ะ <laughs> ค่ะแล้วตัวศักยภาพของอาประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นลาวเมียนมาเอ่อกัมพูชาอินโดนีเซีย คุณวิทูลคิดว่าประเทศไหนที่น่าจะเป็นเหมือนเอ่อเราน่าจะไปปัก flagship ตรงนี้ให้ความสำคัญน้ำหนักประเทศนี้มากสุดนะคะ
คือถ้ามองศักยภาพของ ประเทศที่เราไปเนี่ยนะครับก็ถ้าพูดตรงๆก็ตามประชากร
ค่ะ ค่ะ
ลาวก็จะมีประชากรน้อยสุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็จำนวนสาขาก็อาจจะ ไปได้ไม่มาก
ค่ะ
รองลงมาก็กัมพูชา
ค่ะ
นะครับ แต่กัมพูชาเนี่ยเขาก็จะเป็นประเทศที่ใช้เงินหลักๆก็คือเป็นเรียลดอลลาร์ คือใช้ได้ทั้งสองอย่างเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกัมพูชาก็เป็นประเทศที่ เราทำธุรกิจแล้วเราไม่มีความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนมากนะ เพราะเราขายเป็นดอลลาร์อยู่แล้ว
ค่ะ
พม่าเนี่ยเป็นตลาดที่น่าสนใจมาก แล้วก็ partner เราก็ทำได้ดีนะครับ ก็เพราะว่าพม่าเนี่ยเขาไม่ได้พัฒนามานาน ความต้องการของ วัสดุก่อสร้างอะไรต่างๆที่พม่าเนี่ยยังมีความต้องการอีกเยอะ เพราะฉะนั้นพม่าเนี่ยตอนนี้ partner เราไป แค่สิบ store เท่านั้นเอง
ค่ะ
มันก็ยังมีศักยภาพไปได้ถึงสองร้อยด้วยซ้ำผมคิดว่านะ ในขณะเดียวกันอินโดนีเซียเนี่ยนะครับ partner ของเราก็จริงๆเขาอยู่ในธุรกิจมานานนะอยู่จน มีเงินสดแล้วล่ะนะครับเพิ่งจะเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
แต่อินโดนีเซียเนี่ยเขาก็มีประชากรเยอะนะครับ ก็มีศักยภาพมากนะครับ เราก็ได้คุยกับทาง partner ก็เขาก็เข้าใจว่าประเทศเขาเนี่ยมีศักยภาพอีกเยอะเลย แล้วก็อินโดนีเซียตอนนี้ก็เป็นฐานผลิตอะไรที่ใหญ่ๆมาก ไม่ว่าจะรถยนต์แบตเตอรี่เขามีพลังงานเขาเอง เพราะฉะนั้นอินโดนีเซียก็มีก็เป็นประเทศหนึ่งที่ผมคิดว่ามีศักยภาพสูงมาก
สุดท้ายนี้นะคะอยากที่จะให้คุณวิทูรช่วยแชร์ คำแนะนำนิดนึงค่ะว่าในช่วงนี้เนี่ยเศรษฐกิจของเราก็ค่อนข้างผันผวน
ครับ
ยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ไม่รู้ว่าในอนาคตในปีหน้าจะมี เศรษฐกิจซบเซาอีกหรือเปล่านะคะอยากที่จะให้คุณวิทูรช่วยให้คำแนะนำกับทางผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ด้วยนะคะว่าเราควรที่จะมีการเตรียมพร้อมหรือทำธุรกิจยังไงเคล็ดลับในการทำธุรกิจในช่วงปีหน้านี้ค่ะ
วันนี้ต้องเรียนให้ทราบทุกคนเลยนะครับว่าเราต้องเตรียมตัวตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
เราคิดว่าโควิดเราจะพ้นไปเราก็มาเจอสงคราม ยูเครนกับรัสเซีย
ค่ะ
มันก็เป็นทั้งวิกฤตสงครามวิกฤตพลังงานใช่ไหมครับ เงินในกระเป๋าของผู้คนก็หายไป แล้วจะมาเจอดอกเบี้ยขาขึ้นอีกนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นผม ผมเองก็เคยเป็น เอส เอ็ม อี มานะครับ
ค่ะ
ในช่วงที่เราเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยจินตนาการเราเยอะมาก business model เราเยอะมาก แต่เราขาดอย่างเดียวคือเรื่องเงิน นะครับ
ค่ะ
ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย เอ่อพอเราได้เงินนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องดูแล partner เราให้ดีนะครับ คือหัวใจหลักของการทำธุรกิจมันมาจากเงินทุนนะครับ ก็ ผมว่าปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กนะครับ ต้องมีข้อมูลให้สำหรับสถาบันการเงิน นะไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะเป็นความลับหรอกครับ
ค่ะ
ถ้าเราธุรกิจเราไม่ดีเผลอๆเราจะได้ที่ปรึกษาที่ดีด้วยซ้ำว่าแบงก์อาจจะแนะนำเรา แต่ถ้าเราไม่เก็บตัวเลขเลยแล้วเราไม่เปิดเผยให้ทางสถาบันการเงินเลยเนี่ยอันเนี้ยลำบากแล้วเพราะว่า มันจะต้องไปด้วยเงินนะธุรกิจต้องขับเคลื่อนด้วยเงิน ถ้าคุณธุรกิจคุณปังแล้วคุณต้องขยาย เราจะเคยเห็นบทเรียนว่า ธุรกิจบอกว่าผมมีเงินสดพอ นะครับไม่ต้องกู้เงินเลย พอเกิดวิกฤตโควิดมาปุ๊บนะครับต้องการกู้เงิน คุณไม่เคยมีประวัติในการกู้เลยและในช่วงวิกฤต คุณก็จะหาเงินกู้ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องทำ คะแนน
ค่ะ
นะคะแนนก็มาจากไหนคะแนนก็คือมาจากประวัติตัวเอง
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้เวลาแบงก์จะปล่อยให้บุคคลธรรมดากู้หรือใครกู้ก็ตามคุณก็ต้องมีประวัติประวัติในการกู้ ประวัติในการชำระเงิน ตรงนี้ต้องฝาก เอส เอ็ม อี ไว้เลย ตัวเองเอ่อจะมีความคิดดีขนาดไหนแต่ยังไงก็ต้องใช้ เงินเงินก็มาจากหลายแหล่งปัจจุบันนี้ มันก็จะมีทั้ง crowdfunding ทั้งเงินจากสถาบันการเงินทั้งเงินที่พรรคพวกมาร่วมทุนกันก็แล้วแต่แต่ยังไงสุดท้ายต้องเอาตัวให้รอดนะครับสุดท้ายการทำข้อมูลการทำบัญชี เพื่อจะสะท้อนผลประกอบการจริงๆอันนั้นมันเป็นผมว่าเป็นปัจจัยหลักเลย
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ก็ได้ความรู้ดีๆ
ครับ
หลายอย่างจากคุณวิทูรมากๆนะคะ ในเรื่องของการที่บริหารจัดการ Global House ให้สามารถเติบโตสวนวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ ก็เป็นเพราะว่าวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของคุณวิทูรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มใช้ระบบดิจิทัลมาตั้งแต่แรกๆนะคะ แล้วก็ ศึกษา pain point ของทั้งลูกค้าแล้วก็ตัวคู่ค้าของเราเองเพื่อตอบโจทย์ให้ทุกคนเนี่ยได้รับความพึงพอใจสูงสุด ก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณวิทูรมากๆค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะนั่นก็คือความรู้ดีๆนะคะ จากคุณวิทูร สุริยวนากุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทสยาม Global House จำกัดมหาชนค่ะ และครั้งหน้านะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากที่จะพลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียของทาง AEC Connect นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ Facebook YouTube เอ่อ ไลน์ Official นะคะ ก็สามารถติดตามกันได้ค่ะ และครั้งหน้านะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับผู้บริหารชั้นแนวหน้าบริษัทไหนอีกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามรายการ AEC TAKE-OFF ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันและก็คุณวิทูรต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ